สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆเรือใบสีฟ้าใน YouTube Channel TCityzens ทุกๆท่านเลยนะครับ มาอัปเดตข่าวสารประจำวันกันนะฮะ วันนี้วันศุกร์ที่ 23 เดือนมิถุนายน พศ 2566 อยู่กับผม แอดมินตะ TCityzens คนเดิมนะครับ สำหรับข่าวสารของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันนี้ RICE War นะฮะ ก็จะรวมข่าวสารเกี่ยวกับดีลของ Declan Rice ที่ล่าสุดแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานั้นกระโดดไปร่วมวงล่ากับอาร์เซนอลแบบจริงจังแล้วนะฮะก็จะไล่ไทม์ไลน์กันมาเลยตั้งแต่ข่าวเมื่อวานเริ่มต้นจากเดวิดออนสตีนจนถึงข่าวณปัจจุบันว่ามีอะไรคืบหน้าไปแล้วบ้างนะครับที่เกี่ยวข้องกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะแล้วก็เรื่องของการแข่งขันกับอาร์เซนอลด้วยรวมไปถึงข่าวซื้อขายอีกคนหนึ่งที่มีในวันนี้ก็จะเป็นโค Palmer แล้วก็มีภาพเปิดภาพนะครับนักเตะเรือใบสีฟ้าอย่างลูอิสที่ไปพักผ่อนกับเพื่อนๆรวมไปถึงอิลคายกุนโดกันที่มีภาพปล่อยออกมาด้วยนะครับผมนี่ก็เป็นข่าวสารทั้งหมดที่ผมจะนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับฟังกันในวันนี้นะครับก่อนอื่นก่อนจะไปฟังคลิปไปฟังข่าวกันนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กันได้รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกัน ครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้าสำหรับแฟนๆท่านไหนที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากถึงสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ดีๆนะครับที่อยากจะลงสินค้าโฆษณาต่างๆก็สามารถติดต่อมาที่ผมได้โดยตรงเลยใน contact ที่ทิ้งไว้ใต้ description ของทุกๆคลิปทุกๆไลฟ์เลยนะครับสุดท้ายเป็นเรื่องของ supporter membership นะฮะมี2ระดับ80 บาทกับ150 บาท แล้วก็เรื่องของ ฟีเจอร์ Super Thanks นะครับก็เปิดเรียบร้อยแล้วผมขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้าเลยนะครับผม มา เริ่มข่าวสารกันดีกว่านะฮะเสื้อ เออร์ลิงฮาแลนด์นะครับเสื้อ fan-made ของผมนะของช่องนั้นที่จัดทำไปเนี่ยมีแฟนๆบางคนส่งภาพมาแล้วบอกว่าของถึงแล้วนะครับก็นั่นแหละอย่างที่บอกไปนะถึงช้าถึงเร็วอาจจะไม่เท่ากันเพราะว่าระยะทางนะครับถ้าต่างจังหวัดก็อาจจะใช้เวลามากกว่าเดิมสักนิดหนึ่ง เริ่มกันด้วยเบาๆก่อนนะยังไม่เข้าข่าวหลักนะครับ นำภาพของเจ้าหนูลิโก้ลูอิสมาฝากกันนะที่ไปพักผ่อนในช่วง holiday วันหยุดก่อนที่จะกลับ comeback มาที่สโมสรเพื่อเตะ pre-season เนาะในช่วงปลายเดือนหน้านะปลายเดือนกรกฎาคมนะครับที่จะเดินทางมาที่เอเชียที่ญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ นะฮะนี่ก็เป็นภาพของลิโก้ลูอิสนะก็ไปพักผ่อนอาจจะมีเตะบอลเล่นกันบ้างอาจจะมี practice นิดหน่อยแต่ไม่ได้เน้นหนัก แล้วก็มี hang out กับเพื่อนๆนะครับสนุกสนานริมชายหาด นะมีทั้งในสนามทั้งร้านอาหาร นะครับทั้งชายหาดนะสำหรับภาพของริโก้ลูอิสก็เรียกว่าเป็นช่วงวันหยุดแหละที่นักเตะจะกอบโกยความสุขให้กับตัวเองบ้างหลังจากกรำศึกมาหนักเนาะในช่วง ฤดูกาลที่ผ่านมา ซิตี้ก็ลงเล่นแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงๆนะแต่ว่าลูอิสเองก็อาจจะไม่ได้แบบมีส่วนร่วมแบบเต็ม 100% ขนาดนั้นแต่ก็ถือว่ามีส่วนสำคัญนะสำหรับในฤดูกาลที่เพิ่งผ่านพ้นไปของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ครับ คนต่อมาเป็นอิลคายกุนโดกันนะครับอยู่ที่โมนาโกนะอยู่ที่มอนติคาโลนะครับโมนาโกก็เป็นภาพที่โดนปล่อยออกมานะครับ น่าจะเป็นจาก Instagram นั่นแหละ นะฮะ อาจจะเป็นแคปมาจากวิดีโอนะ จาก story อะไรแบบนี้แล้วก็เหมือนไปรับประทานกาแฟนะแล้วก็เหมือนทางร้านเนี่ยเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ latte art นะ ทำเป็นรูปนี้นะ กุนโดกันชูถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเจ้าตัวก็ยิ้มกริ่มเลย <laughs> ยิ้มกริ่มเลยไม่อยากทาน <laughs> ทานไม่ลงนะมัน ภาพมันมีความสุขดูแล้วมีความสุขไม่ต้องทานก็มีความสุขนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับภาพเนาะที่เอามาฝากกันนะฮะเรียกรอยยิ้มแล้วก็ ไปดูเรียกว่านอก part นอกสนามของนักเตะกันบ้างอะไรแบบเนี้ย ทีนี้มาเข้าสู่ข่าวหลักของเรากันอย่างที่บอกคลิปนี้จะเน้น ข่าวเนี่ยคือมีแต่ข่าว Declan Rice เลย นะคือข่าวอื่นแทบจะไม่มีเลยในรอบคืนรอบวันของซิตี้นะฮะคือเน้น Rice เลยตั้งแต่เรากระโดดไปร่วมวงล่า Rice แบบจริงจังเนี่ย ทีนี้ผมก็จะมาไล่ไทม์ไลน์ให้แฟนๆได้ฟังกันเกี่ยวกับข่าวของ Declan Rice นะครับว่ามันมีข่าวรายงานเกี่ยวกับ Rice กับซิตี้เนี่ย เป็นอย่างไรบ้างนะจากแหล่งข่าวไหนบ้างนะครับและทิศทางเป็นอย่างไร เริ่มกันที่ นะฮะเริ่มกันที่คนแรกนะที่มาแบบเจ้าแรกเลยเจ้าแรกๆก็คือทาง เดวิดออนสตีนนะครับหรือว่าเทพเดวิดตั้งแต่เมื่อวานนะครับช่วง 6 โมงเย็นของเมื่อวานนี้นะครับเดวิดออนสตีนนะครับก็เป็น tier 1จากทาง The Atlantic UK ก็รายงานว่าแมนซิตี้นั้นคาดว่าจะยื่นข้อเสนอให้กับเวสต์แฮมพิจารณาเพื่อขอซื้อตัว Declan Rice นะครับทางแมนซิตี้เนี่ยมีความสนใจอย่างจริงจัง นะฮะในตัวมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษวัย 24 ปีรายนี้โดยคาดว่าจะมีการยื่นประมูลอย่างเป็นทางการเนี่ยยื่นซื้ออย่างเป็นทางการเนี่ยในเร็วๆนี้นะครับเพื่อแข่งขันกับอาร์เซนอลนะที่ก็ต้องการ ตัวนักเตะเช่นเดียวกัน นะครับนี่เป็นข่าวของทางเทพเดวิดนะฮะที่รายงานเกี่ยวกับ Declan Rice นะตั้งแต่เมื่อช่วง 6 โมงเย็นของเมื่อวานนี้นะครับ คนที่มาต่อกันก็เป็นทางฟาบริซิโอ โรมาโนนะฮะโรมาโนเองก็ เป็นนักข่าวคนดังเนาะ ชาวอิตาลีนะก็รายงานไปในทิศทางเดียวกันเหมือนกันนะฮะว่าแมนซิตี้นั้นตัดสินใจที่จะเข้าร่วมในการแข่งขันเพื่อคว้าตัว Declan Rice หลังจากมีการแจ้งนะครับเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์และก็สถานะของทีมเนี่ยต่อตัว Declan Rice กับเวสต์แฮมเมื่อวันศุกร์ที่แล้ววันศุกร์ที่แล้วอาจจะเป็นเรื่องของแบบ อาจจะยังไม่ได้บอกเวสต์แฮมแหละว่าจะเข้าร่วมจริงจังแต่บอกว่าก็สนใจนะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือน กุนโดกันยังไม่ตัดสินใจเนาะพอกุนโดกันตัดสินใจปุ๊บ ก็เรียกว่ากระโดดเข้ามาร่วมแบบจริงจังทันที นะครับแมนซิตี้เนี่ย โรมาโน่บอกว่ายังได้ตรวจสอบ นะครับถามความต้องการของฝั่งนักเตะด้วยนะถาม Declan Rice ด้วย นะครับแล้วก็เป็นที่เข้าใจว่า Rice นั้นเปิดกว้างนะครับเปิดรับในทุกๆข้อเสนอจากทุกๆทีมที่อยากจะได้ตัวเขาดังนั้นข้อเสนอจึงขึ้นอยู่กับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วในตอนนี้ว่าจะเสนอเท่าไหร่ นะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมจากโรมาโน่มาด้วยนะว่าแมนซิตี้นั้นได้ติดต่อกับตัวแทนของ เวสต์แฮม นะครับแล้วก็ Declan Rice และเชื่อว่ากองกลางรายนี้ยินดีที่จะเข้าร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้หากสามารถบรรลุข้อตกลงกับทั้งตัวนักเตะและก็กับเวสต์แฮมได้ นะครับนี่เป็นฝั่งโรมาโน่ที่รายงานมานะครับ ทีนี้นะฮะคนต่อมานะครับก็จะเป็น นาธานกิสซิ่ง นะครับนาธานกิสซิ่งนะเมื่อกี้ย้อนไปนิดนึงนะครับโรมาโน่เนี่ยทิ้งท้ายนิดนึงด้วยว่าอาร์เซนอลวางแผนที่จะยื่น ข้อเสนออีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับเพื่อ bid แข่งเป็นรอบที่3นะครับให้เวสต์แฮมพิจารณาหลังจากว่า2ครั้งแรกนั้นโดนปัดตกไปนะครับนี่เป็นจากโรมาโน่ คนที่3นาธานกิสซิ่งนะครับนาธานกิสซิ่งเนี่ยเป็น เหมือนอารมณ์เป็นสายจาลูก้าดิมาซิโอเหมือนอาจจะเป็นแบบคนที่ทำงานร่วมกันช่วยทำงานกับจาลูก้าดิมาซิโอ นะครับแล้วก็เป็น เจ้าของ Instagram CFC New Page ด้วย นะครับก็เกี่ยวกับ เชลซีมั้งนาธานกิสซิ่งอ่ะนะก็เรียกว่ารายงานเพิ่มเติมเกี่ยวกับรายละเอียดในข่าวของจาลูก้าดิมาซิโอที่รายงานเกี่ยวกับ Declan Rice กับแมนซิตี้นะ โดยนาธานกิสซิ่งเนี่ยรายงานเพิ่มว่าฝั่งแมนซิตี้นั้นต้องการจะเสนอแพ็กเกจนะครับรวมมูลค่าเนี่ย90 ล้านปอนด์ นะครับแบ่งเป็นเงินต้น 75 บวกกับ 15 ซึ่งมันเทียบเท่ากับข้อเสนอรอบที่ 2 ของอาร์เซนอลที่โดนเวสต์แฮมปฏิเสธ แต่นะครับนาธานกิสซิ่งบอกว่าอธิบายให้ฟังว่าแพ็กเกจ 90 ล้านปอนด์ของแมนซิตี้นั้นมีความต่างกับของอาร์เซนอลอยู่ทั้งในเรื่องของส่วนเงินต้น 75 ล้านปอนด์เนี่ย ที่ซิตี้นั้นจะแบ่งจ่ายชำระเป็น 2 งวดนะครับ ในช่วงระยะเวลา 2 ปี แบ่งจ่ายแค่ 2 งวด 2 ปี บวกกับในส่วนของ add-on 15 ล้านปอนด์เนี่ยซึ่งเงื่อนไขในการปลดล็อก add-on ของซิตี้นั้นสามารถเกิดขึ้นได้ง่าย นะครับและสามารถเป็นได้จริงเกิดขึ้นได้จริงมากกว่าของอาร์เซนอล นะครับโดยของอาร์เซนอล 90 ล้านปอนด์ของอาร์เซนอลเนี่ยจะแบ่งจ่ายเป็นงวดงวด นะครับเหมือนกันแต่จะแบ่งจ่ายในระยะเวลาที่นานกว่าแล้วก็ add-on เนี่ยก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้จริง เนี่ยน้อยกว่าของฝั่งแมนซิตี้เกิดขึ้นได้ยากของฝั่งแมนซิตี้ซึ่งที่เวสต์แฮมปรับตกไปเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเพราะเหตุนี้นะครับ แล้วก็เขาบอกว่า จานุก้าเดมาซิโอบอกว่าไอ้90 แพ็กเกจ 90 ของซิตี้เนี่ยมันมีความเป็นไปได้ที่เวสต์แฮมจะรับเนื่องจากมันมีความเป็นไปได้ที่จะสามารถได้เต็มทั้ง 90 ล้านปอนด์ทั้ง add-on แล้วก็เงินต้น นะครับถ้าดูจากไอ้ งวดชำระด้วยเนี่ยเวสต์แฮมเขาก็เหมือนต้องการอยากจะได้เงินมาเนี่ยนะ2งวดเนี่ยมันก็เร็วใช่ไหมเพื่อที่จะมาแบบ เรียกว่าเกี่ยวกับเรื่องเงินของสโมสรเนี่ยเพราะว่าเหมือนก่อนหน้านี้เหมือนเขาก็ใช้เงินไปเยอะเหมือนกันในการเสริมทัพ นะครับสำหรับเวสต์แฮม ข่าวที่4นะครับเป็นจากทางเดวิดแมคดอนเนล นะครับเดวิดแมคดอนเนลของทาง เดอะมิลเลอร์นะครับเป็นสายข่าวแมนเชสเตอร์ก็รายงานนะครับสำหรับเดวิดแมคดอนเนลรายงานว่าซิตี้พร้อมทุ่มเงินระดับ100ล้านปอนด์ซึ่งเทียบเท่ากับดีลของแจ็คกิลลิตที่ซิตี้ทุ่มในการไล่ล่า Declan Rice นะครับโดยเงื่อนไขส่วนตัวคาดว่าจะไม่ได้เป็นปัญหาในการเจรจากับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอีกทั้งเรือใบสีฟ้าเองยังพร้อมเปย์ค่าเหนื่อยให้กับ Declan Rice ในระดับ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งมากกว่าค่าเหนื่อยปัจจุบันที่เขารับกับเวสต์แฮมเนี่ยอยู่ที่ 75,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับมากกว่า 3 เท่าเลยราวๆ3เท่าเลย นะนี่เป็นทางเดวิดแมคดอนเนลของทางเดอะมิลเลอร์รายงาน นะครับ ข่าวที่5นะครับมาจากทางเจคอบสไตเบิร์ก นะครับเจคอบสไตเบิร์กข่าวนี้นะฮะก็ ข่าวส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเอ็นเอียงไปว่าโอเคมันมีทิศทางว่าจะไปแมนซิตี้นะอะไรแบบนี้นะครับดูแมนซิตี้ดูมีภาษีขึ้นมาแต่ว่าทางเจคอบสไตเบิร์กเขาผู้สื่อข่าวฟุตบอลเนี่ยจากทางเดอะการ์เดียนเนี่ยยังรายงานนะครับว่า Declan Rice ยังคงกระตือรือร้นและต้องการจะย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลมากกว่าแม้ว่าแมนซิตี้จะ วางแผนเข้ามาร่วมในการแข่งขันเพื่อเซ็นสัญญากับตัวเขาเองก็ตาม นะครับไรซ์เนี่ยทางเจคอบสไตเบิร์กบอกว่าไรซ์น่าจะได้ออกสตาร์ทอย่างสม่ำเสมอกับอาร์เซนอลแล้วก็ เขาชอบที่จะอยู่ในลอนดอน แล้วก็นักเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้เนี่ย นะครับได้เพิ่งได้มีลูกนะครับแล้วก็กลายเป็นพ่อคนเมื่อปีที่แล้วแล้วก็มีความต้องการจะอยู่ใกล้ชิดครอบครัวสนิทกับครอบครัวมากๆนะครับไรซ์เองยังชื่นชม ฟุตบอลของอาร์เตต้าอีกด้วยนะครับแล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยก็ เขาบอกว่าอาร์เซนอลไม่ควรจะมีปัญหาอะไรทั้งสิ้นในการตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับ Declan Rice เพื่อที่จะบรรลุข้อตกลงกับไรซ์ให้ได้เร็วที่สุดนะ แล้วก็เจคอบสไตเบิร์กเนี่ยทิ้งท้ายอยู่กับเรื่องประเด็น เดียวกับไอ้ที่ นาธานกิสซิ่งชี้แจงเรื่อง 90 ล้านที่โดนปัดตกของอาร์เซนอล นะครับ เจคอบสไตเบิร์กเนี่ยบอกว่าปัญหาของอาร์เซนอลตอนนี้คือยังตกลงเรื่องค่าตัวไม่ได้กับเวสต์แฮมซึ่งข้อเสนอแรกของพวกเขาคือ 60 ล้านปอนด์นะครับ แล้วก็บวกส่วนเสริมอีก 15 ล้านปอนด์เป็น 75 เนี่ย นะครับโดนปัดตกไป นะฮะแล้วก็ ข้อเสนอครั้งที่2นะครับเป็น 90 ล้าน นะครับเป็น 90 ล้านเนี่ยที่เป็นเงินต้น 75 บวกกับ 15 ล้านปอนด์เนี่ยก็โดนปัดตกไปครั้งที่ 2 เหมือนกัน เจคอบสไตเบิร์กบอกว่าเวสต์แฮมเนี่ยไม่พอใจนะครับที่อาร์เซนอลพยายามจะแบ่งจ่ายเงินต้น ไอในรอบ 2 90 ล้านปอนด์เนี่ยเงินต้น 75 เนี่ยอาร์เซนอลพยายามแบ่งจ่ายเงินตรงนี้ 75 ล้านปอนด์เป็นระยะเวลา 5 ปีนะครับก็เรียกว่า 5 งวดอ่ะ เมื่อกี้ นานกิลซิงบอกว่าซิตี้กับจานลูก้าดิมาเซโอบอกว่าซิตี้จะแบ่งจ่าย 75 นี้2แค่ 2 งวดนะแต่อาร์เซนอลเนี่ย จะแบ่งจ่าย 5 ปี 5 งวดนะครับซึ่งนานกว่าซิตี้อีกตั้ง 3 งวด นะครับรวมถึงไม่พอใจในส่วนของ add-on ไอ้15 ล้านปอนด์เนี่ยนะครับเจคอบสไตเบิร์กบอกว่าตรงนี้ของอาร์เซนอลมัน เวสต์แฮมมองว่ามันเป็นการเพิ่มเงื่อนไขหลายอย่างที่มันไม่สมจริงแล้วก็เกิดขึ้นได้ยาก กลัวจะแบบได้เงินช้าแล้วก็ได้ไม่ครบอีกต่างหากกลัวไอ้15 ล้านปอนด์มันเงื่อนไขมันยากอะไรเงี้ย นะฮะคือทั้งช้าทั้งได้ไม่กลัวได้ไม่ครบเต็ม90นะครับก็เลยปัดตกไปแต่กับของซิตี้เนี่ยมัน เงินต้นก็ได้เร็ว2งวดเงิน add-on ก็ดูสมจริง ดูเกิดขึ้นได้ง่าย นะอาจจะคล้ายๆกับ add-on ของมาเตโอโคสิตหรือเปล่าที่แบบว่า ไม่ได้ขึ้นอยู่กับผลงานของนักเตะขึ้นอยู่กับผลงานของทีมถ้าทีมได้แชมป์ พรีเมียร์ลีกหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็จะได้เงิน add-on ไปง่ายๆอะไรแบบเนี้ยนะครับซึ่งมันถึงเขาถึงบอกว่ามีความเป็นไปได้ไงจาลูก้าดิมาซิโอในเรื่องของ90แพ็กเกจ90 ล้านปอนด์ที่ซิตี้จะยื่นให้กับเวสต์แฮม นะครับซึ่งมันมีความต่างกับ90 ล้านปอนด์ของอาร์เซนอลที่โดนปัดตกไป นะฮะ ปิดท้ายนะครับข่าวของ Declan Rice ก็คือเป็นของจาลูก้าดิมาซิโอนะครับ เป็นผู้สื่อข่าวสกายอิตาเลียแหละ นะครับก็รายงานล่าสุดเมื่อช่วงรุ่งสางของวันนี้นะตอนตี 4นะครับรายงานว่า แมนซิตี้ใกล้จะคว้าตัว Declan Rice นะครับเป้าหมายของอาร์เซนอลและซิตี้มีความมั่นใจในการหาข้อตกลงเรื่องค่าตัวกับเวสต์แฮมด้วยนะครับแต่ข่าวนี้เนี่ยย้ำว่าจะมาจากจาลูก้าดิมาซิโอคนเดียวนะครับที่บอกว่าใกล้จะปิดดีลใกล้จะคว้าตัว Declan Rice สำหรับแมนซิตี้แต่ top tier คนอื่นๆเนี่ยยังไม่ได้รายงานในทิศทางแบบนี้เลยเพราะฉะนั้น ต้องกรองอยู่นะครับต้องกรองแบบมากๆเลยนะครับซึ่งผมก็ยังไม่ได้เชื่อข่าวนี้นะต้องรอโรมาโน่รอเทพเดวิด รอแบบสายซิตี้แซมลีอะไรพวกนี้มาเล่นในทิศทางนี้ก่อนนะถึงจะสามารถเชื่อความน่าเชื่อถือได้มีความน่าเชื่อถือมากกว่านี้เราถึงจะคิดไปไกลมากกว่านี้ได้นะตอนนี้เรียกว่าอยู่ในการแข่งขันดีกว่านะครับตรงนี้ผมยังไม่ค่อยให้น้ำหนักในเรื่องของการเชื่อมากนะในเรื่องของข่าวของจาลูก้าดิมาซิโอที่บอกว่าซิตี้ใกล้จะคว้าตัวใกล้จะปิดดีล Declan Rice อะไรแบบนี้ นะครับนี่เป็นข่าว Declan Rice นะครับไล่เลียงมาตั้งแต่เมื่อวานจนถึงปัจจุบันล่าสุดที่มีข่าวกับซิตี้ นะฮะ ก็น่าจะครบถ้วน สำหรับดีลของ Declan Rice มีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวอัปเดตให้ได้ฟังกันในคลิปหน้าแล้วก็ในแฟนเพจด้วยนะครับข่าวต่อมานะฮะปิด ข่าวปิดคลิปไปแล้วกันเป็นข่าวซื้อขายอีกข่าวหนึ่งที่มาแบบเล็กๆนะครับของน้องโค Palmer นะครับเป็นข่าวจากบิลสปอร์ตเยอรมันรายงานว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับหรือว่าทีมเสือเหลืองเนี่ยสนใจในตัวของโค Palmer นะครับแล้วก็ผู้เล่นรายนี้เนี่ยอยู่ใน list รายชื่อที่ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั้นชื่นชอบตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วนะครับโดยตอนนี้เองก็มีหลายทีมในเยอรมันเนาะที่ก็เล็ง Palmer อยู่นะครับก่อนหน้านี้ก็มีไลป์ซิกเนาะอันนี้ก็มีข่าวรายงานว่าดอร์ทมุนด์อีกทีมหนึ่งเพราะฉะนั้น ซัมเมอร์นี้ก็มีโอกาสย้ายสูงครับในเรื่องของการย้ายยืมนะพอซิตี้ก็วางแผนแบบนั้นแหละอยากจะให้ย้ายยืมไม่ได้ต้องการจะขายขาดก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าน้องจะย้ายยืม ไปสโมสรไหนในลีกไหนในอังกฤษหรือเปล่า หรือ ไปบุนเดสอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันแต่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับอยากให้ไปหาประสบการณ์ที่สโมสรอื่นบ้างถ้าได้ลงตัวจริงด้วยก็แจ๋วเลยเก็บประสบการณ์พัฒนาตัวเองแล้วก็ค่อยกลับมา เรียกว่า ท้าทายในทีมชุดใหญ่ของซิตี้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง เป็นกำลังใจให้นะครับโค Palmer นี่ก็เป็นข่าวสารทั้งหมดนะครับที่ผมนำมาอัปเดตและก็เล่าสู่กันฟังให้กับแฟนๆเรือใบสีฟ้าได้ฟังกันในวันนี้หวังว่าจะชื่นชอบกันนะครับสำหรับเวลาในการรายงานข่าววันนี้หมดลงแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ Come on City!